สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการข่าวนี้นะคะนุจิบก็ได้อยู่ที่วัดวังนาคาบารมีธรรมตำบลวังท่าช้างอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะคะข่าวนี้วันที่ 5 พฤศจิกายน 2516 นะคะที่วัดวังนาคาบารมีธรรมก็มีงานทอดกฐินนะคะ เพื่อสมทบทุนสร้างพระมหาธาตุเจดีย์และสร้างพระอุโบสถนะคะค่ะและภายในงานนะคะ จะมีพิธีการอย่างไรเดี๋ยวน้องจิ๊บนะคะจะพาท่านสาธุชน เข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดวังนาคาบารมีธรรมเดี๋ยวตามน้องจิ๊บเข้าไปชมในงานกันเลยค่ะ
ก็ขอเจริญสุขเจริญพรกับญาติโยมทุกท่านณที่ท่านได้เห็นรายการวิถีธรรมวิถีไทยมาถ่ายทำในวันนี้ก็เพื่อจะช่วยกันจรรโลงพุทธศาสนาญาติโยมผู้ที่ไม่รู้จักวังนาคาบารมีธรรมของเรานะที่นี่ตั้งอยู่ที่ถนน359นะอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีการสร้างมหาเจดีย์ศรีบุรพานี้ นาตมาทีแรกก็ไม่ได้ตั้งใจสร้างหรอกนะแล้วก็ปฏิบัติไปแล้วก็เกิดการนิมิตธรรม นะท่านก็เลยบอกว่าท่านขอให้จงมาสร้างเจดีย์ที่ตรงนี้นะท่านจะชี้แนะทั้งหมดแล้วก็อานิสงส์การได้สร้างมหาเจดีย์นี้นะเพื่อเราได้เจ็บพระธาตุพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะไว้เป็นที่สักการะและบูชาเหมือนกับเราได้กับเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสัมมาสัมโพธิญาณของเรามิฉะนั้นก็ขอญาติโยมทุกท่านที่ได้ศรัทธาในเจริญในพุทธศาสนาเราแล้วนะก็ขอร่วมกันอนุโมทนาสร้างให้สำเร็จก็จะได้เกิดบุญเกิดอานิสงส์นะเจดีย์องค์นี้นะก็ยังขาดเจ้าภาพอีก4องค์ชั้นที่3 4องค์นี้จะต้องขึ้นอีก4องค์เป็นเจดีย์แบบนี้แต่ว่าเล็กกว่านี้อีกไม่ ใหญ่เท่าขนาดนี้ลดขนาดลงไปอีกมิฉะนั้นอาตมาก็ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมท่านใดอยากจะมาร่วมสร้างเป็นเจ้าภาพสร้างมหาเจดีย์หรือเจดีย์องค์ลูกของมหาเจดีย์เรานะถ้าท่านใดได้เห็นแล้วอยากจะมาเป็นเจ้าภาพสร้าง แล้วก็เอาชื่อเอาครอบครัว ชื่อนามสกุลครอบครัวของเราได้มาสร้างอาตมาก็จะได้ทำชื่อติดไว้ให้นะมิฉะนั้นนะก็ขอเรียนเชิญเจริญพรมาร่วมกันสร้างเมื่อเราตั้งใจสร้างแล้วเราต้องช่วยกันสร้างให้สำเร็จนะคุณโยมนะนี่ก็ทอดกฐินไปขอขอบคุณนะทางเจ้าภาพนะบริษัทเลี้ยงอี้เฮงบริษัทโกบอลนะบริษัทกิมเตียงนะและอาเจก นะก็ทุกคนล้วนแล้ว มาร่วมกันตั้งจิตตั้งใจสร้างร่วมกันในปีนี้และก็จะขาดไม่ได้คือบริษัท WP ขอบคุณคณะบริษัทและคุณโยมประธานวรเดชและคุณโยมรองประธานคุณโยมเปรมลักษณ์นะที่และก็คณะคุณโยม บริษัท WP นะโดยเฉพาะคุณโยมเตือนนะได้เป็นสะพานบุญกับโยมป๋านะได้เป็นสะพานบุญนะได้นำญาติโยมได้นำกองบุญมาในครั้งนี้นะมาช่วยกันร่วมสร้างและก็สาธุชนพุทธบริษัท ที่มาทุกคนนะอาตมาก็ขอขอบคุณนะในบุญในครั้งนี้ที่ญาติโยมทั้งหลายทุกท่านทุกๆคนตลอดจนโรงทาน และญาติโยมผู้ที่มาร่วมนะโดยรู้ข่าวก็ดีไม่รู้ข่าวก็ดีได้ที่ได้เข้ามาร่วมกันสร้างอาตมาก็ขอขอบคุณเจริญพร ญาติโยมทุกท่าน ผู้มีจิตมานะอุตสาหะอยากจะร่วมทำบุญไว้ภายในภาคหน้าก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะเราได้ทั้งการสร้างมหาเจดีย์และอุโบสถเราจะมุงหลังคาต่อแล้วก็ที่ดินนะปีนี้เราได้3อย่างเลยก็ขอขอบคุณเจริญพรทุกท่านขอให้ทุกท่านจงมีอายุวันนะสุขภาระ ปรารถนาสิ่งใดแล้วไซก็ขอให้จงสำเร็จสำเร็จทุกประการเทอญเจริญพร